เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนหมดแล้วครับ น้ำมันมาล้อหลังอยู่แต่ล้อหน้าไม่ไป ล้อหลังน้ำมันมาอยู่ ไล่ได้แต่ล้อหน้าน้ำมันไม่ออก ไล่น้ำมันแล้วน้ำมันไม่ออกมา โอ้จานเขาเนี่ย เปลี่ยนว่าเบรกใหม่แต่น้ำมันไม่ออกจากรูนี้ครับ น่าจะ หมดมานานแล้วแหละครับ มันไม่ออก แล้วทำไงทีนี้โอ้ย มันไม่ออกก็ต้องถอดแม่ปั๊มครับ โอ้ ถอดตรงไหนเนี่ยมีน็อต2 1 2ครับถอดได้ปั๊ม อันนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะเดี๋ยวไล่ลมเบรกยากอีก อันนี้ไม่รู้หรอกเห็นแต่เขาว่ากันเราก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่พวกนี้เร่งไม่ขึ้นนะสักขาด โอ้หาแทบตายสมัยนั้น ขาดแถวๆนี้แหละครับ <coughs> สมัยนั้นหาไม่เจอครับสมัยเมื่อ20 ปีที่แล้วไม่มีความรู้ ว่าท่อลมรั่วนี่เร่งไม่ขึ้น รั่วนิดเดียวครับ หาไม่เจอ ตาไทเกอร์ ตัวนี้เหมือนกัน อันนี้ทะเลาะครูทุกคนแล้วครับเนี่ยตัวนี้นะ แต่เราไม่รู้ว่ามีสายไฟแค่2 เส้นโอ้โห มึงจะห่วงอะไรนักหนาวิชาเนี่ยไอ้ลบไฟกรองโซล่าเลยครับ ทะเลาะกับช่างมาทุกคนละเรื่องลบไฟกรองโซล่าครับ ห่วงอยู่นั่นแหละสายไฟ2 เส้นเนี่ย ตายไปเอาไปไม่ได้หรอกความรู้ครับ ลองฟิวครับ ลองฟิวเดี๋ยวค่อยไล่ทีหลังครับตอนนี้ดูแค่นี้ก่อนพอละลองฟิว แบบมีแค่นี้แหละมันเป็นคู่ๆใส่ก็ไม่น่าจะผิดหรอก โอ้ ไอ้นี่เข้า ABS เลยตัวนี้นะ เออว่ะ โอ้ เล่นง่ายอย่างนี้เลยอันนี้ไปล้อหลังครับ ที่ล้อหน้า เข้านี้ลงไหนวะลงข้างล่างนะ เข้านี้ออกนี่มั้ง ABS เนี่ย ยิงมีหาอะไรหรอกมีแค่นั้นแหละแค่ตัวเปิดปิดน้ำมันเฉย แต่เราซ่อมไม่เป็นหรอกไม่ได้เรียนมา คนไม่ได้เรียนมาจะซ่อมไม่เป็นครับเพราะมันไม่มีคู่มือในการซ่อม พวกนี้นะ นี่สายไฟอยู่กี่เส้นไม่รู้เห็นแค่นี้แหละ มันมีคู่มืออยู่ให้ช่างเคยซ่อมเคยซ่อมเป็นอยู่ โอ้เทอร์โบ มีน้ำมันรั่วตรงแวคคัมเลย ปล่อยเข้าไป ทำแค่เบรกเบรกเปลี่ยนหมดแล้วเบรกไม่อยู่ครับ นี่กล่องฟิวส์ครับ กล่องฟิวส์ดูนานๆหน่อยก็ได้เอาดูไป นี่สตาร์เตอร์รีเลย์อันนั้นอะไร หัวเผาครับสองอันนะ เดี๋ยวเปิดดูหน่อย สมัยนั้นของเปิดเขาไม่ยอมให้เปิดนะเจ้าของรถนะ สมัย 20 ปีที่แล้วโหไม่ยอมให้เปิดเลยครับ มีแค่รีเลย์สองตัว ST รีเลย์กับ อะไรนะ sub GLW รีเลย์ครับ GLW น่าจะเป็นหัวเผาโกล อันนี้อะไร ABS นี่ ABS ตรงนี้นะ ABS ตัวแรกเลย ABS ABS Glow อะไร ABS กับหัวเผา 80 แอมป์ครับอันนี้ 100 แอมป์ alternator ครับ 100 แอมป์ นี่ 15 แอมป์อะไรนะ 15 แอมป์ heat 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 ขวาครับขึ้นก่อนมองไปเห็น heat ขวา 15 แอมป์อันนี้อะไรนี่ เคลอันนี้สตาร์ท 7.5 AC กุญแจ อันนี้อะไรเนี่ย ฟอก มีแค่นี้แหละครับกล่องมันกล่องฟิว ก็ดูไว้ไปครับเผื่อเราหาไม่เจอเผื่อมันลบครับ นี่ AM 30 M อันนี้อะไร AM 40 อันนี้ฮีตเตอร์ 50 M อันนี้ 15 แตร 7.5 7.5 alternator ไดชาร์จ นี่ 15 M โดมอันนี้ defog นี่ OBD อันนี้ 7.5 อันนี้ OBD นะ 7.5 แล้วก็อันนี้อะไร ไฟเบรก 10 M อันนี้ ECD 15 M อันนี้อะไร RRAC 25 M tail แล้วก็ heat นี่แหละ กล่องมีแค่นี้กล่องฟิวมันไม่มีหาอะไรหรอก เอ้ย ถอดเบรกครับ ร้านอื่นก็ทำ2 ชั่วโมงเสร็จ2 วันแล้วครับไม่เสร็จ ของรถก็ไม่ยอมมาด้วยหายไปเลยอยู่ของรถอ่ะ เอาละย้อนแสงอีกโอ้ เดี๋ยว เป็นยูทูบเบอร์ก็ลำบาก เห็นละ ชัดไหม ชัดอยู่ครับพอได้อยู่ครับแค่นี้แหละพอละ ไม่ได้เลยข้ามลงหน่อยเคปะน่าจะเคแล้วแหละขนาดนี้ เอียงหน่อยครับแสงเข้าเยอะ เดี๋ยวบังแสงหน่อย ดีเลยครับ เออโดนอีก หาไม่เจอ มีแม่เหล็กน็อต วางนี่เลย มีแม่เหล็กน็อต ทำง่ายไม่ยาก มันไม่รั่วนะแต่ลูกยางมันขาด ปั๊มเบรกไม่ปั๊มเบรก ต้า คือครับ ที่หาว่าตัวไหนแป๊บ ล้อหน้าก็ไล่จากนี้นะไล่มานี้ ไล่มานี่ครับไล่มาข้างบน เราก็เห็นแล้วในแป๊บล้อหน้า แป๊บล้อหน้าคือเส้นนี้ครับล้อหน้านะ ตัวนี้ล้อหน้านะครับ อันนี้ล้อหน้าแบบอันนี้เข้า ไม่ปั๊มเบรกตัวหน้าอันนี้ไปล้อหน้า ล้อหน้าข้างขวาอันนี้ไปล้อหลังตัวนี้ไปล้อหลังครับ ไปล้อหลังน่าจะไปล้อหลังครับ ไปล้อหลังครับ ตัวนี้ไปแล้วหน้าข้างนู้นนะข้างซ้ายครับตัวนี้นะ หน้าซ้ายนี่หน้าขวาอันนี้ไปล้อหลังล้อหลังเส้นเดียวครับ จำง่ายๆนะ หน้าซ้ายหน้าขวา AMS ครับ <coughs> อ๋อ กัดแปรปรวนครับ เปลี่ยนเบรกหมดแล้วเบรคไม่อยู่ครับ